กลับเข้าสู่ในช่วงเบรกที่สามนะคะกับช่วง เอส เอ็ม อี เล็กคิดใหญ่ค่ะหลังจากที่ที่ผ่านมานะคะเราได้นำเสนอในเรื่องของธุรกิจต่างๆวันนี้ค่ะเราจะนำเสนอในเรื่องของธุรกิจกระดาษกันบ้างเพราะว่าเจ้าของธุรกิจเนี่ยหลังจากที่เขามีเงินเพียงแค่หกบาท
ครับ อืม
แล้วก็ล่าสุดนะคะมีการที่ใช้ไอเดียต่างๆในช่วงหกเดือนที่ผ่านมาแล้วก็สามารถสร้างรายได้ได้กว่าหกล้านบาทแล้วด้วย
โอ้ผมฝาดไปหรือเปล่า ตัวเลขถูกแน่นะคุณทอย
จริงๆจริงๆเขาบอกมาว่าอย่างนี้เพราะฉะนั้น
โอ้โห
แหมแค่คุณโมนอยก็ฟังดูแล้วก็ตื่นเต้นอยากจะรู้แล้วนะ
ใช่ครับว่าเขาทำธุรกิจอะไรกันแน่นะครับ ติดตามได้จากคุณณภัทรเลยครับ
คุณผู้ชมครับ เอส เอ็ม อี เล็กคิดใหญ่วันนี้ผมจะพามาดูธุรกิจครับที่ เป็นกระดาษโปสการ์ดหนึ่งใบแต่ว่าตอนหลังเนี่ยจะเป็นทูตวัฒนธรรมที่จะเดินทางไปทั่วโลกนะครับจะเห็นว่ากระดาษที่ผมยกตัวอย่างขึ้นมาเป็นโปสการ์ดตัวนี้จะเป็นรูปหนุมานแต่ว่าไม่ธรรมดาเพราะว่าถ้าเกิดเปิดดูด้านในคุณผู้ชมจะเห็นว่า มีเหมือนลักษณะตัวต่อกระดาษที่จะขึ้นมาเป็นตัวหนุมานแบบนี้น่าสนใจใช่ไหมฮะไม่ให้มีไม่ใช่มีแค่ตัวหนุมานเท่านั้นแต่ว่ามีครบเซตเลยทั้งทางทศกัณฐ์เองสีดานะฮะเดี๋ยวจะมาดูกันว่าธุรกิจนี้มีความเป็นมายังไงแล้วก็ ตอนนี้มีความก้าวหน้าทางธุรกิจไปแค่ไหนแล้วนะครับเดี๋ยวจะ คุณผู้ชมที่เห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยก็คือเป็นตัวอย่างผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่ณตอนนี้หลักๆแล้วก็คือจะแบ่งเป็นสอง part ที่ออกมาเป็นอะไรบ้างฮะ
ครับ อย่างช่วงแรกเราจะทำเป็น Signature Collection ของเรานะครับ ก็จะเป็นตัวรามเกียรติ์หรือว่าโขนทั้งหมดเลยนะครับ ส่วน Collection ที่ สอง ก็จะเป็น Collection ที่เราได้รับเกียรติจากทางพิพิธภัณฑ์ผ้าไหม ให้ทำตัวชุดไทยพระราชนิยมแปดแบบขึ้นมาครับ
อืมความเป็นมาเป็นยังไงกันบ้างทำไมถึงมีเป็นตุ๊กตากระดาษขึ้นมาที่เป็นตัวแทนของวัฒนธรรมไทย
ก็โดย สิ่งที่เราเลือกมาเนี่ยก็คือ ตัวโขนหรือว่าตัวตัวเรื่องราวรามเกียรติ์เพราะว่ารามเกียรติ์เนี่ยมันเป็นตัวอุปรากรเอกของโลก
ครับ
เหมือนโอเปร่าเลยก็คือทุกคนเนี่ยยอมรับว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นเป็นวัฒนธรรมโลก
ครับ เราพยายามที่จะดึงนำเอาเอกลักษณ์ของตัวละครแต่ละพแต่ละเผ่าออกมา ยกตัวอย่างมีเผ่ายักษ์นะครับ เผ่าลิง เผ่าพระ แล้วก็เผ่านาง
อืม
ครับแล้วก็แต่ละตัวก็จะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันอย่างเช่นหนุมานก็จะแสดงออกถึงความซื่อสัตย์ส่วนทศกัณฐ์อาจจะแสดงออกถึงความเป็นนักรบผู้ยิ่งใหญ่ พระรามแสดงออกถึงความยุติธรรม แล้วก็นางสีดาแสดงออกถึง
ครับ
ครับ
ความรักที่ยั่งยืน
ครับ
ครับ
โดยความหมายที่ซ่อนอยู่ในตัวโปสการ์ดหุ่นกระดาษชุดรามเกียรติ์ชุดนี้ครับเราต้องการที่จะส่งออกไปนอกจากคำว่าความเป็นรามเกียรติ์ความเป็นไทยแล้วเนี่ยเราอยากจะส่งมอบความเป็น character หรือว่าตัวละครของแต่ละตัวด้วย
เดี๋ยวถามหน่อยว่าทำไมจะต้องเป็นรามเกียรติ์
ก็ตัวรามเกียรติ์เนี่ยเราเราเลือกเพราะว่าตัวเรื่องราวรามเกียรติ์เป็นอุปการอุปรากรเอกของโลก
อ๋อคือชาวต่างชาติเนี่ยส่วนใหญ่มาไทยก็อย่างเช่นไปเที่ยววัดพระแก้วบ้าง
ครับ
ครับ
ก็จะเห็นตัวละครรามเกียรติ์เนี่ยก็เลยคุ้นเคย
ใช่
ใช่ครับ
มันเหมือนการเป็นมันเหมือนความเป็นโอเปร่าที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยซึ่งนอกจากคนไทยคนอินเดียแล้วทุกชาติรู้จักกันหมดนะครับแล้วเวลาเขามาเมืองไทยอย่างที่พี่ณภัทรบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าเขามาเยี่ยมชมวัดพระแก้ว
ครับ ครับ
นะครับทุกอย่างที่อยู่บนกำแพงวัดล้วนเป็นเรื่องราวที่นำเสนอความเป็นไทยความเป็นรามเกียรติ์ทั้งหมดเราก็เลยอยากที่จะนำความงามบนฝาผนังตรงนั้นเอาลงมาใส่บนกระดาษหรือว่าใส่ลงบนผลิตภัณฑ์ที่มีน้ำหนักเบาแล้วก็สามารถพกพาสะดวกกลับไปประเทศเขาได้นะครับ
ครับ
เพราะว่าอยากจะส่งต่อความรู้สึกความประทับใจตรงนี้ให้มันมีความมากกว่าความว่าคิดถึงลงไปในตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับ
ครับ จุดเริ่มต้นของธุรกิจนี้เริ่มจากตัวคุณก๊อตเองถูกไหมฮะ
ครับเริ่มต้นด้วยกันพี่น้องสามคนนะครับก็คือเราเราเป็นเรียกว่าเป็นครอบครัวที่เดินทางบ่อยนะครับเพราะว่าน้องชายคนกลางก็จะเรียนอยู่ที่ประเทศแคนาดาแล้วก็คนเล็กก็จะเรียนอยู่ที่นิวซีแลนด์
ครับ อืม อืม ก็จะเดินทางบ่อย
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นก็จะหาของฝากหาอะไรเงี้ยเอาไปฝากเพื่อนอยู่แล้วแล้วก็เราก็เลยคิดว่าเออเอ้ยตรงนี้มันน่าที่จะมี Product ตัวไหนที่มันสามารถพกพาได้สะดวกแล้วก็เบาเวลาเราไปมอบให้กับเพื่อนเนี่ยมันก็จะได้สะดวกสบาย
ครับจาก
ก็เลยนึกถึงเป็นกระดาษขึ้นมา
ครับ ใช่จากการเริ่มต้นที่เราคิดว่าเราแค่อยากจะส่งมอบความรู้สึกของเราให้กับเพื่อนๆของเราอะครับพอส่งมอบไปปุ๊บเอ๊ะเรารู้สึกว่ามันมี feedback ที่ดีมันมีความต้องการเราก็เลยอยากจะส่งความประทับใจตรงเนี้ยให้กับคนอื่นๆด้วยที่เขาอยากจะมีความรู้สึกดีๆกับเราอย่างเงี้ยครับและด้วยตัวความที่มันเป็นสามมิตินะครับรูปลักษณ์ภายนอกก็จะเป็นตัวรามเกียรติ์ของแต่ละเผ่าพันธุ์ออกไปนะครับด้านหลังมีสามารถเขียนชื่อที่อยู่นะครับความรู้สึกความประทับใจติดสแตมป์ส่งได้เลยนะครับพอเปิดเข้ามาข้างในปุ๊บก็จะเจอกับตัวรามเกียรติ์สองมิตินะครับเราสามารถตัดพับประกอบได้สี่ขั้นตอนเท่านั้นเองนะครับก็คือต่อหัวนะครับประกอบตัวใส่หมวกแล้วก็ติดแขนก็จะได้เป็นตัวหุ่นละครรามเกียรติ์ขึ้นมาอย่างนี้นะฮะโดยจุดเด่นของเราก็คือข้อความหรือว่าความประทับใจที่ผู้ส่งส่งให้กับผู้รับก็จะถูกเก็บอยู่ในตัวละครอันนี้ครับแล้วก็สามารถพับประกอบขึ้นมาได้โดยไม่ต้องใช้กาวเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับเพราะฉะนั้นคิดถึงกันเมื่อไหร่ตั้งโชว์ไว้อยากจะอ่านข้อความของคนที่เขาเคยรักเราเคยส่งมาให้เราเปิดออกมาอ่านอ่านเสร็จปุ๊บพับเก็บได้เหมือนเดิมครับ
อ๋อ ครับ อ๋อครับ หลังจากที่ตอนนั้นได้ไอเดียแล้วล่ะว่าจะต้องเป็นตุ๊กตากระดาษที่เป็นตัวแทนของวัฒนธรรมไทยด้วย แล้วก็ได้เป็นชุดรามเกียรติ์ออกมา ตอนนั้นเรามีการวางแผนว่าเราจะเริ่มผลิตยังไงแล้วก็ติดต่อใครฮะ
เอ่อตอนที่เราเริ่มต้นตรงนี้ด้วยความที่เราเป็นเป็นชนรุ่นใหม่
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเราพยายามที่จะเอ่อ contact กับทางหน่วยงานต่างๆนะครับแล้วก็เราเชื่อครับว่าคำว่าประสบการณ์มีมูลค่ามากกว่าเงินเป็นเนาะเป็นเป็นล้านๆเลยมันก็ไม่สามารถประเมินค่าตรงนี้ได้
ครับ
เราก็เลยติดต่อเข้าไปที่ทางการท่องเที่ยวประเทศไทยเพื่อขอ
อืม
คำแนะนำหรือว่าคำปรึกษาเขา
ครับ
นะครับแล้วก็โชคดีว่าพี่ๆใน ตรงตรงการท่องเที่ยวประเทศไทยตรงนี้ครับเขาก็ให้การสนับสนุนแล้วก็ให้คำแนะนำกับเรานะครับแล้วก็ด้วยตัวเนื้อหาของตัวละครที่มันมีจุดเด่นและเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไปนะครับเราก็เลยต้องหาผู้เชี่ยวชาญทางด้านโขนหรือว่ารามเกียรติ์ตรงนี้ฮะเราก็โชคดีที่ได้ผู้เชี่ยวชาญท่านหนึ่งก็เป็นแฟนพันธุ์แท้ละครจากจักรวงศ์วงด้วยของปี สองพันเจ็ด
อ๋อ
นะครับเขามาให้คำแนะนำแล้วก็บรรยายความเป็นเอกลักษณ์ของตัวละครแต่ละตัวออกมา
ครับ
ทำให้เราสามารถนำเอกลักษณ์ตัวนั้นอะมาบันทึกลงบนตัวโปสการ์ดนี้เพื่อที่จะส่งต่อความรู้สึกที่มากกว่าความคิดถึงให้กับทุกๆคนในโลกนี้ได้ครับ
หลังจากนั้นหลังจากที่เราเห็นว่าเอาล่ะ พอเรามีผลิตภัณฑ์ตัวนี้ออกมาผลการตอบรับดีต้องมีการผลิตในปริมาณที่เยอะเราวางแผนยังไงต่อฮะ
เอ่อตอนนี้เราพยายาม plan scope งานก็คือเรามองเป็นช่วง หก เดือนถึง เก้า เดือนนะครับล่วงหน้าไปเลยว่าโอเคภายใน หก เดือนถึง เก้า เดือนนี้เราต้องการที่จะ run product ยังไงบ้างเพราะฉะนั้นเราผลิต product ขึ้นมาเผื่อไว้เลย นะครับปัจจุบันเรามีจำหน่ายเดือนหนึ่งกว่าหมื่นใบนะครับแล้วก็มีจำหน่ายออกสู่ร้านสาขาต่างๆในประเทศไทยกว่าร้อยกว่าสาขา
อืม
นะครับซึ่งเป้าหมายของของปีนี้ปี สองพันหก เอ่อ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เราตั้งใจที่จะขยายสาขากว่าสามร้อยสาขานะครับเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้า
ครับ
แล้วก็เรามีการเปิดบูธที่ ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็ได้การตอบรับที่ดีมากๆเหมือนกันคนญี่ปุ่นเขาก็ชอบเพราะว่าเขามีความเชื่ออย่างหนึ่งครับว่าอะไรที่มันเป็นหัตถกรรมหรือว่าเป็น handmade ดี ไอ วาย นะครับมันเป็นความมันมีความเป็นโอริกามิเหมือนกับของญี่ปุ่น
อ๋อ
นะครับเขาก็เลย สนใจแล้วก็อยากที่จะนำ Product ตัวเนี้ยจำหน่ายออกไปที่ประเทศญี่ปุ่นซึ่งตอนนี้มีดีลกับทางหน้าร้านอยู่กว่าสามร้อยสาขาที่ประเทศญี่ปุ่นแต่ว่าเนาะผลการตอบรับจะเป็นยังไงจะมีการส่งออกเมื่อไหร่ตรงนี้ยังขอปิดเป็นความลับไว้ก่อนแล้วกัน
อ่าโอเคครับ
ครับ
หลังจากที่มีการออกคอลเลกชันชุดแรกมาเป็นชุดรามเกียรติ์ต่อมาก็คือได้รับการติดต่อให้ผลิตเป็นชุดไทยด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
ครับก็คือเราได้รับเกียรติจากพิพิธภัณฑ์ผ้าไหมให้ออกแบบชุดไทยพระราชนิยมทั้งหมดแปดแบบเลยของสมเด็จพระราชินี
ครับ
แล้วก็ ตัวนี้เนี่ยก็คือเราศึกษาตัวผ้าไหมตัวลายไทยที่ที่อยู่บนผ้าไหมแล้วก็ตั้งใจว่าจะใส่ตัว ความ ความละเอียดความงามของตัวชุดไทยเนี่ยอยู่ในอยู่ในตัวนี้ทั้งหมดเลยทั้งแปดแบบ
แล้วทีนี้เนี่ยเราต้องหาข้อมูลเองนะฮะว่าชุดไทยแต่ละแบบเนี่ยมีความละเอียดเป็นยังไงบ้าง และเรามีขั้นตอนในการออกแบบยังไง เพราะดูแล้วมันน่าจะแตกต่างจากตัวรามเกียรติ์ถูกไหมครับ
ครับ โอ้แตกต่างแตกต่างมันจะเป็นมันจะเป็นอีกขั้นหนึ่งเลยครับเพราะว่าเราทำงานให้กับทาง สำนักพระราชวังตรงนี้ครับเรื่องข้อมูลรายละเอียดทุกอย่างจะต้องถูกต้องตามอักขระของ
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะของของ ของบุคบุคบุคลากรที่เขาคิดประดิษฐ์ตรงนี้ขึ้นมาครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นตัวเนื้อความทุกอย่างเราจะนำ เอ่อนำมาจากทางพิพิธภัณฑ์ผ้าไหมโดยตรงเลยครับเพื่อที่จะมานำมาบันทึกลงบนนี้นะครับ
ครับ เพราะฉะนั้นถามก่อนว่าจุดเด่นของผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยคืออะไรฮะตอนนี้ที่ทำที่สามารถทำให้ทำตลาดได้อย่างต่อเนื่อง
จุดเด่นของเราก็คือความที่มันเป็นมีมีเอกลักษณ์ความเป็นไทยอยู่ครบถ้วนทั้งหมดเลยยกตัวอย่างทศกัณฐ์นะครับใบหน้าจะต้องมีอะไรบ้างนะครับอยู่บนใบหน้าชุดที่เขาจะต้องใส่นะครับอาวุธที่เขาต้องใช้นะครับหนุมานนะครับรายละเอียดทั้งหมดมีอะไรบ้างเราใส่ลงไปบนนี้ทั้งหมดนะครับแล้วก็ ปัจจุบันเรามีการจดลิขสิทธิ์ทางปัญญาทั้งหมดนะครับลิขสิทธิ์เป็นของเราแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย
อืม
นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือราคานะครับราคาตรงนี้เราไม่ได้ตั้งเองนะครับเรามีการทำการศึกษา
ครับผมมันเป็นเรามีการทำการศึกษาเป็นเส้นอุปสมบทอะไรเงี้ยครับว่าถ้าเกิดสมมติว่า เท่าไหร่ถึงจะมีคนซื้อสูงสุดก็ตรงนี้ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทครับ
อ๋อ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทเองเท่านั้นนะฮะ
ใช่ครับแค่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทครับแต่จริงๆถ้าเกิดสมมติว่าเปรียบเทียบกับสิ่งที่ ผู้ซื้อจะได้รับจริงๆผมว่ามันมีค่ามากกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทอีกเพราะว่า ความรู้สึกมันมีค่าที่ไม่สามารถประเมินค่าได้เลยครับ
ครับซึ่งอย่างที่เห็นตัวโล่ Best of Innovation ตรงนี้ครับเราได้รับมาจากคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับเนื่องในโอกาสที่
ครับ
ทางคณาจารย์ท่านหนึ่งเขาเห็นว่าตัว Product ตัวนี้มันเป็น Product ใหม่ในตลาดนะครับเขาไม่ทราบว่าเอ๊ะตรงนี้มันควรจะ มันควรจะเป็นโปสการ์ดที่ขายห้าบาทสิบบาททั่วไปหรือเปล่าหรือว่าควรที่จะนำมาจำหน่ายในราคาเท่าไหร่นะครับทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็ได้ทำการ research ตรงนี้ทำ market survey เพื่ออย่างที่น้องเขาบอกครับว่าทำเส้น demand curve ขึ้นมาหรือว่าเส้นอุปสงค์นะครับแล้วก็มาตัดกับ supply curve ของเราของเราเราก็จะทราบว่าตัว market value ของตัวนี้ที่จะออกไปในตลาดคือเท่าไหร่นะครับแล้วเราก็ได้ขอนำ ราคาที่ทางคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์ได้ออกมามาใช้เป็นราคาตลาดเพื่อที่จะกระจายไปทั่วประเทศไทยครับ
สุดท้ายอยากให้ฝากกับคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยครับว่าเคล็ดลับในการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ผมเชื่อครับว่าการที่เราจะทำอะไรสักอย่างมันต้องมีความตั้งใจครับ การการความเหนื่อยมันมีแน่นอนอยู่แล้ว ทุกวันนี้เรานอนกันไม่ถึงสี่ชั่วโมงต่อวันนะครับเพราะว่าเรา run ตัวนี้เรา run process งานตลอดไม่ว่าจะเป็น paper paper work นะครับการผลิตการทำงานทั้งหมดการคิดพิเคราะห์นะครับผมเชื่อครับว่าถ้าเยาวชนรุ่นใหม่นะครับมีความตั้งใจมีแรงบันดาลใจมีจุดยืนที่ที่มั่นคงนะครับลุยไปเลยครับไม่ต้องกลัวครับเพราะว่าผมเชื่อครับว่าความฝันของคุณถ้าคุณตั้งใจทำมันนะครับมีความจริงใจกับมันอยู่กับมันใช้ชีวิตอยู่กับมันจริงๆประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับไม่ต้องกลัวเลยครับอย่าถอยอย่าท้อนะครับเดินหน้าอย่างเดียว
ครับ ครับ ครับนี่แหละครับผู้ชมครับคือแนวคิดของเจ้าของกิจการทั้งสามท่านต้องบอกว่าเป็นเยาวชนรุ่นใหม่ไฟแรงที่มีแนวความคิดที่น่าสนใจมากๆอย่างที่บอกไปนะฮะว่า เพียงแค่กระดาษหนึ่งใบถ้าเกิดว่าเราใส่ใจแล้วก็ใส่เอกลักษณ์วัฒนธรรมไทยหลายคนเนี่ยนะฮะวัยรุ่นสมัยนี้ชอบอิงเอกลักษณ์หรือว่ากระแสของโลกเนี่ยหันกลับมาดูว่าวัฒนธรรมไทยก็มีดีเหมือนกันนะฮะวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสามท่านเกี่ยวกับแนวคิดการทำธุรกิจมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ